พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นโบราณราชประเพณีแห่งสยามประเทศ เพื่อความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ ดังความในจดหมายเหตุพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ความว่า ตามราชประเพณีในสยามประเทศนี้ ถือเป็นตำราแต่โบราณว่า พระมหากษัตริย์ซึ่งเสด็จผ่านพิภพ ต้องทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกก่อน จึงจะเป็นพระราชาธิบดีโดยสมบูรณ์ ถ้ายังไม่ได้ทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอยู่ตราบใด ถึงจะได้ทรงรับรัชทายาท เมื่อเสด็จเข้าไปประทับอยู่ในพระราชวังหลวง ก็เสด็จอยู่เพียงณที่พักแห่งหนึ่ง พระนามที่ขานก็คงใช้พระนามเดิม เป็นแต่เพิ่มคำว่า ซึ่งทรงสำเร็จราชการแผ่นดิน เข้าข้างท้ายพระนาม และคำรับสั่งก็ยังไม่ใช้พระราชโองการ จนกว่าจะได้สงมุรธาภิเษก ทรงรับพระสุพรรณบัตรจารึกพระบรมราชนามาภิไธย กับทั้งเครื่องราชกกุธภัณฑ์จากพระมหาราชครูพราหมณ์ผู้ทำพิธีราชาภิเษก แล้วจึงเสด็จขึ้นเฉลิมพระราชมณเฑียรครอบครองสิริราชสมบัติสมบูรณ์ด้วยพระเกียรติยศแห่งพระราชามหากษัตริย์แต่นั้นไป พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ได้รับอิทธิพลจากคติอินเดียซึ่งมีหลักฐานการสืบทอดมาแต่สมัยสุโขทัย โดยปรากฏหลักฐานจากศิลาจารึกวัดศรีชุมได้กล่าวถึงการขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินของพ่อขุนบางกลางหาวไว้ว่า พ่อขุนผาเมืองจึงอภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวให้เมืองสุโขทัยให้ทั้งชื่อตนแก่พระสหาย เรียกชื่อศรีอินทรบดินทราทิต และจากศิลาจารึกวัดป่ามะม่วง กล่าวถึงเครื่องราชกกุธภัณฑ์ในพิธีบรมราชาภิเษกพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทย ว่ามี มกุฎพระขันชัยศรีและเศวตฉัตร ในสมัยอยุธยากล่าวถึงพระราชพิธีนี้จากหนังสือคำให้การของชาวกรุงเก่าว่า พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาจึงโปรดให้เอาไม้มะเดื่อนั้น มาทำตั่งสำหรับประทับสงฆ์พระกริยาสนานในการมงคล เช่นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นต้น พระองค์ย่อมประทับเหนือพระที่นั่งตั่งไม้มะเดื่อ สงฆ์พระกริยาสนานก่อนแล้วจึงเด็ดไปประทับพระที่นั่งภัทรบิฐ มุขอำมาตย์ถวายเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์คือมหามงกุฎหนึ่ง พระแสงขันหนึ่งพัดวาลวิชนีหนึ่งทานพระกรหนึ่งฉลองพระบาทคู่หนึ่ง ในสมัยกรุงธนบุรี ไม่ปรากฏหลักฐานการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สันนิษฐานว่าทำตามแบบอย่างสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแต่ทำอย่างสังเขปเพราะบ้านเมืองยังอยู่ในภาวะสงคราม สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกแต่โดยสังเขป เมื่อพุทธศักราช 2325 และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียบเรียงจัดทำตำราเรียกว่าตำราราชาภิเษกครั้งกรุงศรีอยุธยาสำหรับหอหลวง เมื่อได้แบบแผนการราชาภิเษกที่สมบูรณ์และสร้างพระราชมณเฑียรแล้วเสร็จ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่สมบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2328 เป็นแบบแผนการราชาภิเษกที่ถือปฏิบัติสืบมา พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์จะทรงมีพระปฐมบรมราชโองการแสดงพระราชปณิธานในฐานะทรงเป็นผู้รับพระราชภาระแห่งบ้านเมืองดังนี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พันพฤกษชลธีและสิ่งของในแผ่นดินทั่วเขตพระนคร ซึ่งหาผู้หวงแหนมิได้นั้น ตามแต่สมณชีพราหมณาจารย์ราษฎรปรารถนาเถิด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพุทธศักราช 2352 แต่บรรดาพฤกษาและแม่น้ำใหญ่น้อยและสิ่งของทั้งปวงซึ่งมีในแผ่นดินทั่วขอบเขตแดนพระนคร ซึ่งหาเจ้าของหวงแหนมิได้ ให้พระราชทานแก่สมณะพราหมณะอนาประชาราษฎร์ทั้งปวงตามแต่ปรารถนาเถิด พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช 2467 พระราชโองการปฏิสันถานในการเสด็จมหาสมาคม เจ้าพระยาและพระยา ของซึ่งถวายทั้งนี้จงจัดแจงบำรุงไว้ให้ดีจะได้รักษาแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2394 พันพฤกษชลธีและสิ่งของในแผ่นดินทั่วเขตพระนคร ซึ่งหาผู้หวงแหนมิได้นั้น ตามแต่สมณชีพราหมณาจารย์ราษฎรจะปรารถนาเถิด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2411 เป็นพระราชพิธีเมื่อแรกเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งยังต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แต่บรรดาที่ไม่มีเจ้าของผลไม้ทั้งน้ำในห้วยละหานตราท่าก็ดี ตามแต่สมณพราหมณาจารย์อาณาประชาราษฎรจะมาแต่จตุรทิศต่างๆตามแต่จะปรารถนา ครั้งหลังในพุทธศักราช 2416 เป็นพระราชพิธีเมื่อทรงเจริญพระชนมพรรษาแล้ว ครั้งนี้ท่านทั้งปวงพร้อมใจกันยอมให้เราเป็นเจ้าครองราชสมบัติได้รับมุรธาภิเษกเป็นใหญ่ในสยามราชวราณาจักรนี้แล้ว เราขออนุญาตยอมให้โดยธรรมิกราชประเพณี พันพฤกษชลธีในสยามราชวราณาจักรนี้ซึ่งไม่มีเจ้าของหวงแหนนั้น ตามแต่สมณพราหมณาจารย์ประชาราษฎรทั้งปวงจะปรารถนาใช้สอยเทิน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2453 ดูกระพราหมณ์ บัดนี้เราทรงราชภาระครองแผ่นดินโดยธรรมสม่ำเสมอเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและสุขแห่งมหาชน เราแผ่ราชอาณาเหนือท่านทั้งหลายกับโภคสมบัติเป็นที่พึ่ง จัดการปกครองรักษาป้องกัน อันเป็นธรรมสืบไป ท่านทั้งหลายจงวางใจอยู่ตามสบายเทิน ครั้งหลังในปีพุทธศักราช 2454 เป็นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภช พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2468 ดูกระพราหมณ์ บัดนี้เราทรงราชภาระครองแผ่นดินโดยธรรมสม่ำเสมอ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและสุขแห่งมหาชน เราแผ่ราชอาณาเหนือท่านทั้งหลายกับโภคสมบัติเป็นที่พึ่ง จัดการปกครองรักษาป้องกันอันเป็นธรรมสืบไป ท่านทั้งหลายจงวางใจอยู่ตามสบายเทิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลที่ 10 เป็นการประกอบพระราชพิธีตามการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งแบ่งเป็น4ขั้นตอนคือการเตรียมพระราชพิธี พระราชพิธีเบื้องต้น พระราชพิธีเบื้องกลาง พระราชพิธีบรมราชาภิเษก และพระราชพิธีเบื้องปลาย พระราชพิธีเบื้องต้น ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2562 พิธีทำน้ำอภิเษก โดยทำพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วราชอาณาจักรจำนวน 107 แห่ง และทำพิธีพร้อมกันในวันที่ 6 เมษายน ตั้งพิธีทำน้ำอภิเษกณพระอารามสำคัญประจำจังหวัด 76 แห่งในวันที่ 8 เมษายน และเวียนเทียนสมโภชน้ำอภิเษกในวันที่ 9 เมษายน จากนั้นเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จากจังหวัดมาตั้งไว้ในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามเพื่อเสกน้ำอภิเษกประกาศชุมนุมเทวดาทำน้ำเทพมนต์เจริญพระพุทธมนต์ทำน้ำพระพุทธมนต์รวมกับน้ำอภิเษกของกรุงเทพมหานครจากหอศาสตราคมพระบรมมหาราชวังในวันที่ 18 เมษายน และแห่เชิญน้ำอภิเษกของทุกจังหวัดทั้ง 77 จังหวัด รวมทั้งน้ำเบญจสุทธคงคาได้แก่แม่น้ำบางปะกงแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำราชบุรีแม่น้ำเพชรบุรี และน้ำจากสระสี่สระได้แก่สระแก้วสระเกตสระคาสระยมนาในจังหวัดสุพรรณบุรี จากวัดสุทัศน์เทวรารามไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อพราหมณ์ประกอบพิธีในวันที่ 19 เมษายน พิธีจารึกพระสุพรรณบัตรดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลัญจกร ในวันที่ 22 และ 23 เมษายน มีพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระปรมาภิไธยดวงพระบรมราชสมภพ แกะพระราชลัญจกรประจำรัชกาล และจารึกพระสุพรรณบัตรพระบรมวงศ์ณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชพิธีราชาภิเษกสมรส วันที่ 1 พฤษภาคม ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนา สมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ ฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระบรมราชบุพการี วันที่ 2 พฤษภาคม เสด็จพระราชดำเนิน ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสรณ์ รัชกาลที่ 5 ณ พระลานพระราชวังดุสิต ถวายราชสักการะ พระปฐมบรมราชานุสรณ์ สะพานพระพุทธยอดฟ้า และเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมมหาราชวัง เพื่อทรงบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีเบื้องกลาง ตามโบราณราชประเพณี วันที่ 3 พฤษภาคม พระราชพิธีแห่เชิญพระสุพรรณบัตร ดวงพระบรมราชสมภพ และพระราชลัญจกรประจำรัชกาล จากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณ เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงนมัสการพระรัตนตรัย ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มไหศูนย์พิมาน ถวายบังคมพระบรมอัฐิ พระอัฐิ ณ หอพระธาตุมณเฑียร จุดเทียนชัย พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ประกาศการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก และเฉลิมพระราชมณเฑียร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสงมุรธาภิเษกจากสหัสธารา เปลี่ยนพระราชสถานะเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ตามขัตติยราชประเพณี ณ พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน แล้วทรงประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ภายใต้พระบวรเศวตฉัตร ทรงรับการถวายน้ำอภิเษกจากผู้ถวายน้ำอภิเษกทั้ง8ทิศ จากนั้นทรงรับการถวายพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระสุพรรณบัตรจารึกพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับการถวายเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ เครื่องบรมขัตติยราชวราภรณ์ พระแสงราชศาสตราวุธ ณ พระที่นั่งภัทรบิฐ ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ทรงหลั่งทักษิโณทกตั้งสัตยาธิสถาน จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระราชินีสุทิดา เฉลิมพระเกียรติยศเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี แล้วเสด็จออกมหาสมาคม รับการถวายพระพรชัยมงคล จากพระบรมวงศานุวงศ์ คณะองคมนตรี คณะรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มไหสูรพิมาน แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภก แล้วถวายราชสักการะพระบรมรูป สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช ณ ปราสาทพระเทพบิดร แล้วถวายบังคมพระบรมอัฐิ พระอัฐิ สมเด็จพระบรมราชบุพการี ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในช่วงค่ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพระราชพิธี เฉลิมพระราชมณเฑียร ณ หมู่พระมหามณเฑียร เสด็จเถลิงพระแท่นราชบัญจถร ณ พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน พระราชพิธี เฉลิมพระปรมาภิไธย พระนามาภิไธย สถาปนาพระฐานันดรศักดิ์ พระบรมวงศ์ และเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค ในวันที่ 5 พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มไหสูรพิมาน ในการพระราชพิธี เฉลิมพระปรมาภิไธย พระนามาภิไธย และสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เพื่อทรงนมัสการ พระพุทธปฏิมาประธาน และพระบรมราชสรีรังคาร ทั้งนี้การเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารคนั้น ได้ว่างเว้นมาเป็นเวลานาน ตั้งแต่พุทธศักราช 2506 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ3 รอบพระนักษัตริย์ การเสด็จออกทรงรับการถวายพระพรชัยมงคล วันที่ 6 พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณท้องพระโรง พระที่นั่งพุทไธสวรรค์ปราสาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้นำศาสนาและผู้แทนคณะพาณิชย์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล แล้วเสด็จออกณสีหบัญชร พระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นเสด็จออกให้คณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระราชพิธีเบื้องปลาย ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค การเสด็จเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 ในวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 เป็นโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ แต่ได้ว่างเว้นมานาน นับจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพุทธศักราช 2469 แม้ว่าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารค 17 ครั้ง แต่เป็นการจัดขึ้นเพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินและในโอกาสสำคัญอื่นๆ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชพิธีที่มีความครบถ้วนบริบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี ซึ่งเป็นชาติเดียวในโลกที่มีพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่และสง่างามเช่นนี้ ถือเป็นมรดกของแผ่นดิน เป็นวัฒนธรรมและสวัสดิมงคลแห่งราชอาณาจักรและประชาชนที่ประมาณค่ามิได้ ซึ่งจะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์โลกตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์